สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็พบกับครูเอเหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆนอกจากวิชาภาษาไทยแล้ววิชาอีกวิชาหนึ่งที่เราจะต้องเรียนควบคู่กันก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องบุคคลและสถานที่เหมือนเคยค่ะเด็กๆหยิบเตรียมไว้เลยนะคะลูกวันนี้ภาษาไทยของเราก็จะเรียนเพิ่มเติมต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรลูกตัวพยัญชนะไทยของเรา 44 ตัวและแบ่งออกเป็น 3 หมู่อักษรนั่นเองนะคะลูกเขามีอักษรเสียงสูงอักษรเสียงกลางและอักษรเสียงต่ำนั่นเองนะคะลูกแล้ววันนี้ครูเอกก็จะพาเด็กๆเรียนเพิ่มเติมนะคะลูกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรกลางกันเองนะคะลูกหรือเรียกว่าอักษรเสียงกลางนั่นเองนะคะลูกเมื่อพร้อมแล้วเด็กๆไปเลยค่ะลูกวันนี้เราก็จะไปอ่านผสมคำกันด้วยนะคะลูกที่เป็นคำที่มีอักษรเสียงกลางเป็นพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะลูกพร้อมแล้วเราไปเรียนเลยค่ะ ทีนี้นะคะลูกอักษรกลางทั้งหมดมี9ตัวนั่นเองนะคะลูกอักษรกลางของเรามีทั้งหมด9ตัวมีตัวอะไรบ้างเด็กๆมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะลูก ตัวแรกเลยกอไก่ถ้ากอไก่เนี่ยเราจะต้องออกเสียงว่ากอนะคะลูก จอจานจอจานออกเสียงว่าจอดอเด็กออกเสียงว่าดอตอเตาออกเสียงว่าตอ ตัวนี้ดอชดาออกเสียงว่าดอเหมือนกับดอเด็กนั่นเองส่วนตัวนี้ตอปะตักออกเสียงตอเหมือนตอเต่านะคะลูกต่อไปบอใบไม้บอใบไม้ออกเสียงว่าบอปอปาปอปาออกเสียงว่าปอส่วนตัวนี้ออ่างออ่างออกเสียงว่าอทั้งหมดอักษรกลางทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน9ตัวนั่นเองเด็กๆลองมานับว่า9ตัวหรือเปล่านะคะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหมนะคะลูกอักษรกลางของเรามีทั้งหมด9ตัวนั่นเองแล้วเนี่ยครูเอกก็จะมีคำกรที่ให้เด็กๆจำได้ง่ายว่ามีตัวอะไรบ้างเด็กๆก็มาอ่าน คำกรพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะลูก ถ้าเราจะอ่านว่าไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตายบนปากโป่งนี่คือคำกรที่ให้เราจำได้ว่าอักษรกลางทั้งหมด9ตัวมีตัวอะไรบ้างอีกหนึ่งครั้งค่ะลูกไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโป่งนั่นเองค่ะคำกรนั่นเองนะคะลูกทีนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรกลางที่เป็นพยัญชนะต้นนั่นเองพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะที่ผสมกับสระแล้วออกเสียงนะคะลูกออกเสียงก่อนเลยนะคะเวลาเราสะกดคำเราจะ เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะก่อนนะคะลูกแล้วก็ตามด้วยสระนั่นเอง ทีนี้วันนี้เราก็จะเรียนอักษรกลางนะลูกอักษรกลางเป็นพยัญชนะต้นนั่นเอง มีคำต่อไปนี้เลย เด็กๆก็มาสะกดคำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะลูกอ่ะคำแรกเลยเรามาอ่านกันเลยลูกจอแอ แจนะคะลูกเด็กสังเกตว่าครูเอกขีดสีเหลืองไว้ให้เด็กๆอีกแล้วนะคะลูกนะคะลูกอ่ะจอแอแจ กออะนอกัน แจกันนะคะจออีงอจริงจอโอโจโจไม่โทโจ จริงโจ ปออะกอปักปอเอาเปาเปาไม่โทเป้า ปักเป้า กออีงอกิงกิงไม่โทกิ้งกออือกือกิ้งกือ ออึงออึงอึงไม่เอกอึงออางออางอางไม่เอกอ่างอึงอ่างต่อไปเลยกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่จออีกอจิกไก่จิกต่อไปดอเอกอเด็กดออีดีเด็กดีต่อไป ตออัวตัวตอโอโต ตัวโต ต่อไปบอโอนอบนบอโอกอบกบนบก ไปดออะกอดักดอแอแดแดไม่โทแด ดักแดเอาละค่ะอ่านจบแล้วทีนี้ครูเอกก็ฝากใบงานก็คือให้เด็กคัดใบงานของเราก็คือคำที่มีสองพยางค์ที่เป็นอักษรกลางเป็นพยัญชนะต้นที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นะคะลูกอ่านเสร็จแล้วก็จะมีใบงานเล่มที่2ก็คือบุคคลและสถานที่ของเรานั่นเลยนะคะลูกเด็กๆหยิบเตรียมไว้เลยเดี๋ยวครูเอกจะบอกว่าเราไปเรียนหน้าไหนนะคะลูกแล้วครูเอกก็จะฝากไว้ว่าเมื่อมีการวาดภาพเด็กๆก็ต้องระบายสีทุกครั้งเลยนะคะลูกเพราะว่าจะทำให้การที่เราระบายสีเนี่ยจะทำให้ใบงานของเด็กๆเนี่ยสวยงามนั่นเองนะคะลูกเด็กใบงานเล่มที่2ของเราก็เรื่องบุคคลและสถานที่นะคะลูกเด็กๆเด็กๆหยิบมาแล้วเปิดหน้านี้เลยค่ะลูกวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองนะคะลูกพระมหากษัตริย์ไทยของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราประเทศไทยก็จะมีพระมหากษัตริย์ไทยทั้งหมด10พระองค์ค่ะทีนี้เด็กๆก็ไปทำความรู้จักกับแต่ละพระองค์กันนะคะว่าแต่ละพระองค์มีพระนามว่าอะไรกันบ้างในคลิปเลยค่ะ
เด็กๆเรามาเรียนรู้ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทั้ง10พระองค์ว่ามีพระองค์ใดบ้างค่ะ รัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่8พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่10พระบาทสมเด็จพระปรเมนทราธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ เด็กๆดูจบแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
ค่ะทีนี้เด็กๆมาดูใบงานของเรานะคะลูกใบงานของเราก็คือให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทยนะคะลูกตามรอยปะตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10เลยนะคะลูกพอเขียนเสร็จแล้วมีคำถามถามเด็กๆว่านะคะลูกพระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบันคือรัชกาลที่เท่าไหร่คะเด็กๆที่เท่าไหร่เอ่ยก็คือที่10นั่นเองนะคะลูกเด็กๆก็เอาเลข10ไทยมาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนี้ให้สวยงามนะคะลูกเด็กๆเอามาดูหน้านี้บ้างหน้านี้ให้เด็กๆรู้จักกับผู้นำพอเพียงผู้นำพอเพียงของเราและ พระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงเป็นผู้นำพอเพียงก็คือรัชกาลที่9นั่นเองในหลวงรัชกาลที่9ของเรานั่นเองทรงเป็นผู้นำเศรษฐกิจพอเพียงความพอเพียงก็คือการรู้จักการประหยัดอดออมนะคะลูกปลูกผักไว้กินเองเลี้ยงสัตว์ไว้กินเองหรือปลูกข้าวไว้กินเองนั่นเองนะคะลูกรู้จักการใช้รู้จักการเก็บออมนะคะลูกเพื่อเอาไว้ใช้ในวันข้างหน้านั่นเองเราเรียกว่าการพอเพียงนั่นเองทีนี้ให้เด็กๆทำอะไรก็คือให้เด็กฟังคำกรแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำกรแล้วก็ประโยชน์ของความพอเพียงแล้วก็วาดรูปตามเนื้อ คำกรต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำกรให้เด็กๆฟังนะคะลูก อยู่อย่างพอเพียงช่วยเลี้ยงเราได้เก็บออมเงินไว้ใช้ในวันหน้า
ปลูกผักผลไม้ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ปลูกข้าวในนาเป็นอาหารเรา อีกหนึ่งครั้งนะคะลูก อยู่อย่างพอเพียงช่วยเลี้ยงเราได้ เก็บออมเงินไว้ ใช้ในวันหน้า ปลูกผักผลไม้ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ปลูกข้าวในนาเป็นอาหารเรา นี่เรียกว่าพอเพียงนั่นเองนะคะลูก ทีนี้ให้เด็กๆวาดภาพอ่อนประกอบคำกรเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลูกว่าในคำกรเนี่ยมีใครทำอะไรอย่างไรบ้าง ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะลูก เด็กๆวาดลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะลูก เอาละค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่ง
เด็กๆทำเสร็จแล้วทั้ง2เล่มแล้วนะคะลูกเด็กๆก็อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ